วันนี้จะมาชิมโตเกียวยักษ์ นี่วันนี้กินไส้ไส้ไข่พริกเผาไซส์ M มันจะมีทั้งหมดสามไซส์ใช่ไหมพี่ไซส์
ใช่ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L เนาะ
ใช่ค่ะ
ร้านเมนูก็จะประมาณนี้ มีหลายเมนูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีมีเมนูแนะนำด้วยนะไส้พิซซ่าก็มีพริกเผาพอขายได้ไหมพี่แต่ละวัน
พอได้ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ดีอยู่เนาะของกินคนกินง่ายอยู่
ค่ะ
อันนี้มีทั้ง LINE MAN ที่ต้อง foodpanda เขาก็มามาสั่งไหม
ตอนนี้มี LINE MAN กับโรบินฮูดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโรบินอ๋อมีแค่สองอันนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ทีนี้
ตอนนี้สมัคร
สั่งที่ LINE MAN แล้วก็โรบินฮูดได้นะคะไม่ค่อยได้มาเดินแถวนี้นะไม่ค่อยนะส่วนมากก็จะขี่รถแล้วก็กลับกลับเลยส่วนมากก็จะไปแค่ตลาดรินทองแล้วก็
แค่สองแมน อ๋อ
ไม่ค่อยได้ <laughs> พอมาจอดตรงนี้เออมันมีร้านให้ดูเยอะมากเลย
ค่ะ เพิ่งเปิดค่ะเพิ่งเปิดได้สองอาทิตย์
เอ้าเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่เพิ่งอันอันนี้เขาทำให้หรือว่าพี่ทำเอง
อันนี้เป็นแฟรนไชส์ค่ะ
มันเป็นของเขาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่าเช่าแพงไหมพี่
ค่าเช่าสี่พันบาท
ต่อเดือน
ต่อเดือน
สี่พันอ๋อ
ใช่
ก็แต่ละวันก็คุ้มค่าอยู่เนาะ
ก็พอได้ถ้าถ้านักเรียนเปิดอะก็จะได้
สี่พัน อ๋อแต่ตอนนี้เปิดไหมคะ
ตอนนี้เขายังมาไม่ครบค่ะก็คือโควิด
อ๋อ ก็คือ
ถ้าห้องไหนโคติดโควิดเขาก็ปิดทั้งห้อง
อืม
ค่ะ นักเรียนก็เลยยังไม่ไม่ค่อยครบ
แต่ว่าขาจรไปมาก็โอเคนะ
ก็
แต่ แต่เออ
พอได้แต่ไม่ไม่ได้แบบว่า
ฟูใช่ไหม <chuckles> อ๋อมันก็
พลุกพล่านใช่ ใช่
ก็พออยู่ได้อะเนาะ
เพราะว่าบางคนเขาก็เลยไปไง
อาๆๆเออ
<chuckles> เขาไม่ได้แวะมอง
ก็เหมือนหนูนี่แหละ วันนี้บังเอิญเขาบอกว่า เฮ้ย เราไป ไปตลาดนัดกันไหม บอกเงี้ย วันนี้มันไม่มีตลาดนัดเนี่ย ก็เลยขี่วนมาถึงนี้ อ้าว จะไปไหนดี ไอ้ตรงนั้นก็เลยแวะตรงนั้นมาพอดี ก็เลย เอ๊ยเดินดูสักหน่อยดีมันคือ
ค่ะ
ถ้าใครชอบทานอะไรนะ เนี่ย โตเกียวยักษ์นะคะ ร้านอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนเตรียมบัณฑิตค่ะ มาแวะได้นะคะ มีหลายร้านให้เลือกเลย มีทั้งพิซซ่าแล้วก็อะไรก็ไม่รู้น่ะ ชากระปัง แล้วก็มี เอ่อ อะไรอีกอะ โอ้ หลายร้านเหมือนกันอะ แวะมาดูนะคะ มีเยอะเหมือนกันค่ะ พิซซ่าอยู่ด้านนู้น โอเค ไปดูพี่เขาทำต่อ อันนี้ปิดกี่ทุ่มคะพี่
ทุ่มครึ่งค่ะ
ทุ่มครึ่ง เปิดกี่โมงคะ
เปิดสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
อ๋อ สิบเอ็ดโมงถึงทุ่ม
ค่ะ ดึกก็ได้ไม่ดึกได้ ใส่พริกไทยไหมคะ
อ่า ใส่ค่ะ ละสามสิบเก้าบาท น้องเฟรม นี่มีหลายไซส์มากเลย มีไซส์ มีสามไซส์ ไซส์ S M L
ใส่ซอสพริกไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ โอ้ ขนาดไซส์ M มันเนี่ย <laughs> ถ้าไซส์ L จะขนาดไหน โห สมชื่อจริงๆเลย สมชื่อ โตเกียวยักษ์จริงๆ อืม
อารมณ์
เรียบร้อย
ถ้าเป็นไซส์ยักษ์จะไซส์เนี้ย
อ่า แบบไหนก็ได้ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นแบบนั้นนะคะจะ
ไหนอะคะ
ก็คือไซส์เก้าสิบเก้าบาทเลือกได้สามหน้า
อ๋อ เลือกได้สามหน้า อ๋อ เลือกได้สามหน้า
ก็จะเป็น
อันนั้นเป็นไซส์อะไรไซส์ L เหรอ
อันเนี้ยเหรอคะไซส์
อ่า
L ค่ะ
อ๋อ
หรือว่าบางคนชอบแบบหน้าเดียวเลยก็ได้
อ๋อ
แล้วแต่
แล้วแต่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
สามสิบเก้า
ได้แล้ว โอเคค่ะ โตเกียวยักษ์ก็ได้แล้วนะคะ ถ้าใครชอบผ่านมาทางนี้ก็แวะได้นะคะ ปิดร้านปิดตั้งอ่าเปิด สิบเอ็ดโมงถึงทุ่มหนึ่งค่ะ เชิญแวะชิมได้นะคะ อร่อยมากเลย
ถึงบ้านแล้วเราจะมาชิมโตเกียวยักษ์กัน เปิดทุกวันนะคะ เปิด สิบเอ็ดโมงถึง ทุ่มหนึ่ง แป้งที่ใช้ทำก็จะมีสองแป้งนะคะ มีวานิลากับ charcoal อ่า แล้วก็จะมีร้านเนี้ย แนะนำ เดี๋ยวขอดูนะ เมื่อกี้นี่จะเป็นโรตีใช่ไหมคะ โรตียักษ์ อันนี้จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เคฟไส้ทะลัก เนี่ยจะเป็นร้านอยู่ข้างๆกันประมาณห่างกันประมาณสักสองร้าน ต่อกันนะคะ นี่ไส้ก็จะมีให้เลือกสอง สองสามไส้ อุ้ยมีเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าสองสามไส้ มีหลายไส้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นแป้งชาโค อันนี้ที่ที่ที่เราเลือกของโตเกียวยักษ์ก็จะเป็นวานิลา นี่เราจะมาชิมสองตัวนี้ว่าอะไรจะอร่อยกว่ากัน ถ้าใครซื้อไซส์ L อ่ะ
มันจะใส่ได้สามหน้า แต่แล้วแต่ความชอบ บางคนเขาก็ใส่ไส้เดียว บางคนเขาใส่สามหน้า ถ้าใส่โดยเฉพาะไซส์ L นะ ถ้าไซส์ S กับไซส์ M จะใส่ได้อย่างละหน้า ความยาวก็จะไม่เหมือนกัน ไซส์ L จะยาวกว่านี้นิดนึง
อืม อร่อยดี อร่อย confirm แต่ว่า หน้าร้านเขาการันตีมา
หลายละก็มีทั้งออกทีวีหลายๆช่องเลยอะ
น่าจะอร่อย สมคำล่ำลือ อร่อยจริงๆ ถ้าใครผ่านมา
แถวนั้น สาขาละอ่า สาขาหน้าโรงเรียนเตรียมบัณฑิตนะคะ
อร่อยมาก มันเป็นอาหารว่าง หรือ ทานแทนมื้อเย็นได้ มื้อเย็น มื้อเที่ยงได้
ถ้าใครไม่ชอบอาหารที่แบบหนัก
โตเกียวร้านนี้อร่อยมาก อันเดียวพอ อันนี้ ซื้อไซส์ M มานะคะ
ราคา สามสิบเก้าบาท ถ้าไซส์ S จะ
มันแตกต่างนะ
แต่ละหน้าราคาแตกต่างกัน
อร่อย confirm ถ้าใครอยากลองเชิญนะคะ เปิดทุกวันค่ะ หน้าโรงเรียนเตรียมบัณฑิต แถวนั้นจะมีอาหารให้เลือกเยอะมากเลยตั้งแต่พิซซ่า เครปแล้วก็น้ำ ชากระปัง แล้วก็มีร้านซ่อมโทรศัพท์ด้วยนะ ห้ามพลาด ฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ